โกหก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรก รู้อยู่เต็มอกก็น้องมีข้อมูล แต่ยาที่ศูนย์เด้ออายเรื่องจริงใช้นั่งลงบนแน่นายมีแฟนยาอยู่ทุกบ้าน แต่พอยาสิตัวในบอกแล้วบ่มีครอบครัว ในบอกแล้วบ่มีครอบครัวแล้วเป็นยังจังตัวน้องหน้าเป็นเป็น คนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นและคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำส้มเขาอยู่นี่คงคำใส่นั้นไงเขาอยู่นี่คงคำใส่นั้นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมมลาไสเป็นลูกสาวลุงพายถ้าอาตามมาคงวุ่น รวบรวมมาแล้วนะล้วนแต่เป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วนะล้วนแต่เป็นข้อมูลอยากรักพี่กลัววุ่นเพราะว่าคุณ แฟนมีมากมาย ขอบคุณหลายๆเลยจ้า แต่ยาที่สุนเนื้ออายเรื่องจริงใช้นั่งลงบนแม่นายมีแฟนยาอยู่ทุกบ้านแต่พอยาสิตัวในบอกเรามีครอบครัว ในบอกเราบ่มีครอบครัวแล้วเป็นอย่างจังตัวน้องหน้าเป็นเป็น คนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นแล้วประสงค์นั้นเป็นแม่ค้าตำส้มเขาอยู่นี่คงคำใส่นั้นไงเขาอยู่นี่คงคำใส่นั้นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมมลาไสเป็นลูกสาวลุงพายถ้าอาตามมาคงวุ่น รวบรวมมาแล้วนะล้วนแต่เป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วนะล้วนแต่เป็นข้อมูลอยากรักพี่กลัววุ่นเพราะว่าคุณ มีแฟนมากมาย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ไปเลย ขอบพระคุณ
อ่ามึงเลย เออ มื้อนี้ เอ่อออกเจมมากหลาย มากหลายหลาย มากมากมากเสียงอีสาน อ่าโพดย่ำใดโพดแต่เรื่องเสียงอีสานบอกห่าง เออที่จริงศิลปินหลายอยู่วัดนี่ ศิลปินหลายครับอยู่ในวัดนี่แหละ เออ หลวงตานี่เขาเอิ้น ยิ่งกว่าไพ่แกรมมี่เพลง อีหลี มีทั้งเพลงทั้งหมอลำลำผู้ไทยลำสารคามมีเบิดลำพ่อใหญ่ปอก็เคยลำ ลำเอ่ออีหยังก็ เอ่อ ประวัติหลวงตา นะ สินไส้หน่อยปอตลาดอังคณาง อีหนึ่งอี อีอยู่ลาวไหมอีโดดน้ำตาย อีอินแซงนี่ก็เป็นลูกศิษย์ เมื่อนั้นมามาเมื่อสิโดดน้ำตายก็มาหาหลวงตา มาเว่าบ่หมด